สถานที่หลบ สวยงามฮะอยู่ตามป่าตามเขานี่พืชดีๆนี่ที่ดีๆนี่วัดดีๆสวยๆนี่มีเยอะแยะ อันนี้กรรมเกิดจากอะไรเนี่ย เนี่ยวานไส้เนี่ย
พูดก่อน เกิดจากอะไร
เกิดจากอะไร แล้วนี่เกิดจากอะไร
ไม่รู้
อันนี้กรรมจาก อันนี้กรรมจากอะไร อันนี้กรรมจากอะไร
ถ้าท้องไส้นี่ก็ต้องการจากอะไร
อันนี้กรรม
เป็นเนี่ยจากอะไรคนต้องซื้อถือเนี่ย
นี่กรรม นี่ต้องมาอันนี้เนี่ยต้องมาเนี่ยต้องมาพิจารณาโทษอ่านหนังสือหนังหมาหนังสุนัขอะไรอ่ะ
ผลกรรมคือสิ่ง
มีอยู่จริง
ข้อที่หนึ่งอสุวรรณนะใช่ มักเป็นหาหรือภาคที่โลกรักษาไม่หาย คือกรรม อะไร
นี่โดนตัดแขนตัดขา
มีคนมาบา
นี่ถ้าไม่มีใครแบบถ้าพระพุทธองค์ท่านไม่ไปพบไปเจอมาถือว่าไม่มีประสบการณ์คนตายแล้วฟื้นมาก็ไม่มีใครบอกถูกหรอก
นี่กรรมฆ่านกฆ่าหมูเนี่ยตัว บาปเป็นนก ผลกรรม ผลกรรมอะไรเนี่ย
นี่ที่แน่ๆเลยเนี่ยคือผิดลูกผิดเมียประพฤติผิดในกามเนี่ย ผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขา
ข้อที่สอง
มากๆในกามต้องมาปีนต้นงิ้ว นี่ก็จะกลายเป็นเปรตอสุรกายนี่เขาเรียกว่าอสุรกาย จะโดนธนูโดนหอก นี่แล้วก็มีแล้วก็อันนี้มีหอก เป็นเปรตอสุรกาย โดนตัดแขนตัดขา ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะ ก็ไม่มีใครสามารถที่จะสร้างขึ้นได้พันนี้หรอก อันนี้ก็ลงกระทะทองแดง ที่ผมเห็นใครหลายๆคนที่ตายแล้วฟื้นเป็นร้อยๆคนที่มาเล่าประสบการณ์เขาจะเห็นนรกสวรรค์ อันนี้เรื่องนี้มีอยู่จริง นี่ เป็นเปรตอสุรกาย นี่ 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 ต้องโดนตัดลิ้น ดึงลิ้นออก มาดูกันครับ โดนกอก กระทะโดนกอกน้ำร้อน สุรา